เรื่องราวความแปลกประหลาดและอาถรรพ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในคืนพระจันทร์เต็มดวงนั้น มีเล่าสืบต่อๆกันมาในทุกอารยธรรม ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆในโลกตั้งแต่อดีตมาแล้ว ในค่ำคืนนั้นๆจะมีสิ่งมีชีวิตทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นผู้คนสัตว์หรือว่าแมลง จะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป คือส่วนใหญ่จะเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ค่อยจะดี มักจะเป็นค่ำคืนที่มีอาชญากรรมเกิดขึ้นมากกว่า ปกติ ผู้คนและสัตว์จะมีอาการดุร้ายเกรี้ยวกราดรุนแรง ทางฝั่งตะวันตกนั้นถึงขั้นที่มีเรื่องเล่า ที่คนกลายไปเป็นมนุษย์หมาป่าไล่ฆ่าไล่ล้างผลาญชีวิตผู้อื่นมาแล้วมากมายก็มี จนกลายเป็นที่หวาดกลัวและจดจำมาจนถึงทุกวันนี้ แถบแถบบ้านเราก็ถือกันว่าเป็นคืนที่มีอาถรรพ์ไม่ต่างกัน และมีความเชื่อด้วยว่าจะทำให้เกิดสิ่งดีๆกับผู้คนบ้าง โดยคนโบราณโบราณมีการแนะนำว่าให้อาบน้ำท่ามกลางแสงจันทร์จะทำให้โชคดี ในทุกชาติทุกอารยธรรมตั้งแต่อดีต จึงได้มีพิธีบูชาพระจันทร์เกิดขึ้นด้วยแต่ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือว่าการเวลาต่อๆมา ก็มีทั้งผู้คนที่เชื่อและไม่เชื่อเรื่องที่เกิดขึ้นในทุกๆที่ อย่างเช่นกับพรานล่าสัตว์บางคน ที่ไม่เคยมีความเชื่อเรื่องพวกนี้เลยแม้แต่น้อย ในขณะที่พรานส่วนใหญ่จะไม่พากันเข้าไปล่าสัตว์ในคืนวันนั้นกัน เพราะเชื่อกันว่าสัตว์ป่าจะมีความดุร้ายมากกว่าปกติ และแม้แต่คนเองก็ไม่ต่างกัน อาจจะพาตัวเองเข้าไปตายได้ง่ายๆเพราะว่าอย่างไงคนก็สู้กับสัตว์ไม่ได้แน่นอน หากว่าเกิดคิดทำพิเรนอะไรขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว มีพรานสองคนเพื่อนสนิทที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่สมัยเด็กๆจนมีครอบครัวไปแล้วด้วยกันทั้งคู่ วัยย่างเข้าสี่สิบกว่าเข้าไปแล้ว ก็ไม่เคยพบเจอเรื่องแปลกประหลาดอะไรในค่ำคืนพระจันทร์เต็มดวงเลยแม้แต่น้อย ทุกครั้งที่พากันเข้าไปล่าสัตว์ในป่า เลยไม่ได้มีเรื่องพวกนั้นอยู่ในหัว ในช่วงสายของวันหนึ่งก่อนค่ำคืนพระจันทร์เต็มดวง เพียงหนึ่งวันเท่านั้น พรานนำและพรานก้อน ก็แบกปืนสะพายย่ามพากันเดินเข้าป่าไปเหมือนกับ ที่เคยทำมาเหมือนทุกๆครั้ง ชาวบ้านหรือพรานคนอื่นๆก็ไม่ได้สนใจเพราะรู้นิสัยของพรานทั้งคู่เป็นอย่างดี และไม่เคยเห็นว่า ทั้งคู่ไม่เห็นว่าจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นเท่าที่เห็นผ่านๆมานั่น แต่ในใจบางคนก็ยังคิดว่าสักวันทั้งคู่คงได้เจอดีเข้าจนได้ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ทั้งคู่พากันเหยียบย่างเข้าไปในผืนป่ากลางป่าลึก พอรู้สึกว่าสัตว์ป่าจะหายเงียบไปไหนหมดก็ไม่ทราบ กลางป่าลึกยังไงก็น่าจะเจอสัตว์ใหญ่ๆบ้าง เข้าไปถึงช่วงบ่ายๆก็ช่วยกันมัดห้างจนเสร็จ นั่งพักผ่อนรอสัตว์ให้เดินผ่านมา พอสังเกตว่ามีร่องรอยเท้าเห็นอยู่กลาดเกลื่อนในบริเวณนั้น แต่จนแล้วจนรอด จากค่ำไปยันสว่าง ของเช้าวันพระจันทร์เต็มดวงก็ไม่มีสัตว์ผ่านมาให้ยิงแม้แต่ตัวเดียว ท่ามกลางความเงียบสงัดแทบจะไม่มีเสียงสัตว์ให้ได้ยิน ที่ดังแว่วๆมาก็เหมือนว่ามันอยู่ไกลซะเหลือเกิน เมื่อไม่ได้สัตว์ก็พากันงีบเอาแรงสักหน่อย มารู้สึกตัวเอากับช่วงหลังเที่ยงๆก็มาได้ยินเสียงใดๆใกล้ๆบริเวณนั้น ก็เลยตัดสินใจพากันย้ายที่ใหม่ ปีนลงจากนั่งห้างได้ก็เดินดิ่งไปทางเสียงที่ได้ยินที่ดังไกลแว่วออกมา ยิ่งพากันเดินตามก็เหมือนว่าเสียงนั่นมันจะหนีไกลออกไปเรื่อยๆ จนบ่ายแก่ๆเข้าไปแล้ว หูของทั้งคู่ก็ได้ยินเสียงสัตว์ป่าเหมือนกับว่าพวกมันกำลังเล่นหยอกล้อกันอยู่ฝูงใหญ่ เลยคาดเดากันว่าน่าจะมีฝูงสัตว์ฝูงใหญ่อยู่ด้านหน้า พร้อมกับได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ไม่ไกลมากนัก คาดว่าน่าจะเป็นลำธารแหล่งที่หากินของสัตว์พวกนั้น ทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจจะเข้าไปยิงสัตว์ป่าพวกนั้นก่อน เมื่อมาเจอเข้ากับฝูงสัตว์อยู่แล้ว ไอ้เรื่องนั่งห้างนั่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน หากว่าได้ยิงสัตว์สักตัวก่อนค่ำจะได้ไม่เสียเวลามานั่งลุ้นเอาทีหลัง พรานนำเดินแยกอ้อมออกไปอีกทางหนึ่ง แล้วก็ชี้ให้พรานก้อนอ้อมออกไปอีกคนละด้านกัน โดยที่ทั้งคู่ได้แขวนย่ามทิ้งเอาไว้กับต้นไม้เพื่อไม่ให้เกะกะ สะพายปืนไปเพียงคนละกระบอกเท่านั้น จนทั้งสองนั้นหายลับตากันไปในที่สุดแต่จุดหมายเดียวกันก็คือเสียงสัตว์ ที่พากันหยอกล้อเล่นเสียงดังอยู่ด้านหน้านั่น ผ่านไปไม่นานก็มีเสียงปืนเกิดขึ้นมาทั้งสองฝั่ง ดูท่าว่าคงจะไม่พลาดจากการยิงสัตว์ด้วยกันทั้งคู่ เพราะฝีมือของทั้งสองคนนั้นก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนัก แต่ผ่านไปนานจนเกือบจะค่ำเต็มทน ก็ไม่เห็นว่าพรานทั้งคู่ จะพากันย้อนกลับมายังจุดเก่าที่เดิม ผ่านช่วงวันมาจนถึงในค่ำคืนของพระจันทร์เต็มดวง สามทุ่มตรงที่แสงจันทร์เปล่งประกายพ้นยอดไม้ออกมา สาดส่องสว่างลงมาจนถึงพื้น ก็มีเสียงฝีเท้าดังย้อนกลับมาที่จุดเดิม ที่ทั้งคู่ได้แขวนย่ามทิ้งเอาไว้ ร่างของพรานนำโผล่ออกมาอีกฝั่ง พร้อมๆกันนั้นร่างของพรานก้อนก็เดินโผล่ออกมาอีกฝั่งเช่นเดียวกัน แสงจันทร์ที่สาดสะท้อนลงมากลับมองไม่เห็นใบหน้าของพรานทั้งสอง แต่ด้วยลักษณะที่คุ้นเคยต่างก็จำกันได้เป็นอย่างดี เมื่อทั้งคู่เดินเข้ามาใกล้กันก็สังเกตว่า ไม่มีสัตว์ติดมือมาด้วยกันทั้งคู่แม้แต่ตัวเดียว แทนที่จะถามไถ่อะไรกันทั้งคู่กลับหันหน้าแยกเขี้ยวขาวโง้ง ออกมาจากใบหน้าที่ดำมืด ดวงตาเริ่มเปล่งประกายแดงฉาน จู่ๆทั้งสองร่างก็พุ่งหากัน โดยที่ต่างก็ใช้ปากกัดขย่ำเข้าที่ลำคอของอีกฝั่ง ฉีกเนื้อหนังลำคอติดปากกันออกมาดูแล้วสยดสยอง เลือดสดๆแดงฉานพวยพุ่งออกมาเป็นสาย ก่อนที่ร่างของทั้งคู่ที่กัดปล้ำกันไปมาจะกลับกลายไปเป็นเสือลายผาดกรด้วยกันทั้งคู่ หากว่ามีใครอยู่ที่นั่นด้วยเป็นต้องตกตะลึงร้องลั่น เพราะไม่น่าจะเชื่อว่าจู่ๆทั้งคู่ก็กลายไปเป็นเสือสมิง ต่อหน้าต่อตาไปได้ ใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมานั่น เสือสมิงสองตัวที่ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเกิดมาได้ยังไง ไล่ขย่ำฉีกเนื้อหนังกันแทบจะไม่เหลือชิ้นดี เลือดสดๆแดงฉานไปทั่วบริเวณ จนสุดท้ายทั้งคู่ก็นอนขาดใจตายไปด้วยกัน กว่าจะมีชาวบ้านและพรานที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน พากันไปตามหาจนพบ ร่างของทั้งคู่ก็เหลือแต่เศษซากกระดูกเข้าไปแล้ว มีเพียงแค่ย่ามสองใบที่แขวนไว้ที่ต้นไม้อยู่ใกล้ๆกัน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กับพรานทั้งสอง ช่วงที่ทั้งคู่แยกกันไปยิงสัตว์เมื่อช่วงบ่ายของวันนั้น คงจะมีอะไรเกิดขึ้นตอนที่มีเสียงปืนดังขึ้นมา เพราะว่ามีปืนตกหล่นอยู่คนละด้านที่ทั้งคู่เข้าไป หลังจากที่ชาวบ้านแยกกันเดินหาร่องรอย หรือไม่ก็อาจจะถูกเสือฆ่าตายไปทั้งคู่ สังเกตจากร่องรอยเท้าที่มีอยู่ทั้งสองฝั่ง แต่ทำไมร่างของพรานทั้งสอง ถึงได้ออกไปอยู่อีกที่ได้ ถ้าเป็นเสือก็น่าจะถูกกินอยู่ตรงนั้นหรือไม่ก็ลากไปกินที่อื่น แต่ว่าร่างของพรานทั้งคู่กลับไปอยู่ตรงจุดเดิม ที่คาดว่าจะแยกจากกันตรงนั้น เพราะเห็นว่าบริเวณนั้นมีย่ามแขวนอยู่ด้วย เรื่องนี้ไม่มีใครให้คำตอบหรือว่ารู้คำตอบ คงจะมีเพียงแค่เจ้าป่าเจ้าเขา ที่อยู่ในป่าเขานั่นเท่านั้น ที่น่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพรานสองคนเพื่อนรักกันนั่น